ครับสวัสดีครับลุงจงป้าเสริมมาแล้วครับมื้อนี้พามาเบิ่งกัน อ่าเครื่องจักสาน อยู่วัดจันทรารามนะครับเนาะบ้านท่าเสาครับ เป็นเครื่องจักสานฝีมือของอ่าคุณพ่อพ่อคุณพ่อ อ่าประจำหมู่บ้านเนี่ยนะครับเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเนาะเพิ่นอ่าเฮ็ดเครื่องจักสานประจำงานเทศกาล กฐินครับแต่ละปีมีหลายอย่างครับแต่ว่ามื้อนี้ลุงจงพามาเบิ่งอันนี้ครับไซใหญ่ ใหญ่ส่ำใดเนี่ยครับลุงจงกินเทียบให้เบิ่ง ไซส์ขนาดใหญ่ ยี่สิบเอ็ดศอกว่าซั่นพี่น้อง นี่ครับไซส์ขนาดใหญ่เลย อ่าตั้งอยู่ที่วัดจันทารามบ้านท่าเสานะครับเนาะ อ่าเพิ่นอ่าจัดสร้างขึ้นมาหรือว่าจักสาน ขึ้นมาในเนื่องเนื่องในงานเทศกาลกฐินของแต่ละปีครับและก็มีหลายอย่าง ปีนี้อ่ามื้อนี้ลุงจงพามาเบิ่งตัวนี้ก่อน ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ โอ้พี่น้องพามาเบิ่งไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ขนาดใหญ่ ว่ามันใหญ่ที่สุดในโลกคุณบอเนี่ยหลวงพ่อเอ่ออาจารย์ นี่แหละไซส์ใหญ่เขาเนี่ย ใหญ่กว่านี้ก็มีติ ปาด บ้านบ้านเขาสารเอาตีเนี่ย โอ้ ปาดพี่น้อง ยาวยาวจักจักเมตรเนี่ยคุณพ่อ ยี่สิบเอ็ดศอก
เขาไปหันมีอาถรรพ์เนี่ยฮ้อน
เข้าไปในไซส์เหรอตี
ฮ้อนเนี่ยมีอาถรรพ์
ตอนเพิ่นสารน่ะบ่
โอ้ ฮ้อนเนี่ย
ปาดยี่สิบเอ็ดศอกพี่น้อง ไซส์ไงครับ อยู่วัดบ้าน วัดบ้านท่าเสาวัด ซื้อวัดหยังก็หือ วัดจัน วัดจันทารามบ้านท่าเสาเนาะครับเนาะ ไซส์ไงพี่น้องปาด ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ยี่สิบเอ็ดศอกพี่น้อง แต่ถามหลวงพี่ถามอาจารย์แล้วเพิ่นว่ามีใหญ่กว่านี้อีกว่าซั่นว่า อยู่นี่มีแต่แนวใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเบิ่งของไว้นี่บัดเนี่ยมันจังสิสมกันเนาะไซส์ใหญ่ก็ต้องหาปลาได้หลายๆกว่าไซส์ของใหญ่นี่ นี่ของใหญ่ พามาเบิ่งของครับ <coughs> อันนี้อีกของหนึ่ง นี่แต่แนวใหญ่ๆ ของใหญ่ ลุงจงพามาเบิ่งในข้างใน เดี๋ยวลุงจงเปิดให้เบิ่ง โอ้นะครับ อ๋อใส่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ใส่ก็ใส่แม่น้ำป่าสักพุ่นละจังได๋ ใส่ในไหนาบ่ได้ต้องใส่แม่น้ำป่าสักอย่างเดียว เพราะว่าบ้านแถวบ้านลุงจงแถวบ้านเสาก็ติดแม่น้ำป่าสักเนาะครับเนาะเพิ่นเลยเฮ็ดไซขนาดใหญ่จังซี่ล่ะมีแต่แนวใหญ่ๆเพิ่นสาน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผู้เพิ่นสาน มีแต่แนวใหญ่ๆแอบเข้าก็ใหญ่ อันนี้ก็แอบเข้ากระติบเข้านั่นแหละครับนี่ อันนี้เฮ็ดเฮ็ดทั้งหมดนี่แต่ละปีแต่ละงานติหรือปีเดียว ปีละอันอ๋อปีนี้ได้ได้หยังปีนี้
นั่นได้เฮ็ดบ่เฮ็ดว่าสิบ่เฮ็ดเฮ็ดแตะกะตาน้อยกะตานี่
อืม อันนี้คุณพ่อคุณพ่อที่เป็นสร้างเฮ็ดไซใหญ่เนาะครับเนาะปีนี้บ่เฮ็ดว่าซั่นว่า ปีนี้บ่เฮ็ด
นั่นเด้ผู้หนึง สองล้านผู้ได้เฮ็ดนำกัน
<laughs> สองล้าน <laughs> โอ้นี่ครับคุณพ่อผู้เพิ่นสานไซใหญ่เนาะ ได้จักปีแล้วไซใหญ่น่ะคุณพ่อ
สาม
สามปีที่
บ่แม่น
แม่นบ่
บ่แม่นหลายคนนั้น
หลายคนนั้น
หลายดอกสามปีนี่ล่ะ
สามปีในปีไก่เนี่ยพี่กวนเขาก็เอา
ที่มีคนมาเซาว่าซั่นว่า
เซาไซน่ะ
นี่แล้วเซาไปบ่ได้ดอกบ่ยากเสียศูนย์เสียหยัง
โอ้ โอ้เขาเจ้าสิเซาไปออกงานออกหยังสิบ่
เขาพูดก็ว่า โอ้ เขาพูดก็ว่าผมก็บ่อยากให้เซา
เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดของหน่วยงานก่อนนี่ล่ะ
แถวแถวบ้านแถวจังหวัดเฮานี่มีอันนี้ใหญ่บ่หลวงพี่
มีมีใหญ่กว่านี้อยู่
บ้านเฮาก็ได้จังหวัดเฮาก็ได้ติ
ย่างเขาได้
อืม
เพชรละครก็มี บ้านไร่บ้านการก็มี
ใหญ่
ทรงมันสิบ่คือกัน
อ๋อ
มันแล้วแต่สร้าง
มันก็เจ้าใหญ่กว่าสั่นกว่า
อืม
มันท่าสวายก็มี
อันอันนี้ยี่สิบเอ็ดศอกว่าติ
แต่ว่าอันนี้มันได้ทรง
แต่ว่าเรื่องไหนส่งเขามาเบิ่งนั่นเขาว่าบ่ผิดจักเส้น
อื
มันได้ทรงแล้วเพิ่นทับเป็นปอกหา
ม อ๋อ
ใส่สารปอกหา
มันมีปอกหาปอกสามสามนี่ธรรมดาเนาะ อันสารปอกหาก็
เจ้าอยู่บ้านไหนเจ้า
ผมอยู่บ้านซับนี่นะครับ พาเพิ่นมาบวชเน้นจุงไอ้นั่นบวชเน้นหนาไฟ
สว่างบ่อยู่บ้านซับ
อืม
เข้าใจบ่เจ้า
อยู่บ้านซับแต่ว่า
บ่อยู่บ้านซับ
บ่อยู่บ้านซับ
เออ
คือจังเป็นตาเจริญครับคือจัง
ใส่
นครนายก
มัน
มันก็
มันเจริญอยู่ครับเดี๋ยวนี้เจริญอยู่ผมไปอยู่ตั้งแต่บ่ทันได้เจริญเดี๋ยวนี้เจริญแล้ว
บ่ให้มันนั่น
ครับธรรมดา
ลองฟองลองฟองลองยังบ่
อันนี้ก็สิเป็นตะกร้าผ้าธรรมเนี่ย
ไหน
ตำหน่วยล้าง
มันก้นกว้างเลยมันขึ้นไว้โพดมันเลยบ่
เบิ่งไปขึ้นเป็นปากกลางๆอยู่
บ่เป็นตะเบิ่ง
คันกดเข้าไปสิอ้อมค้อนไป
ไอ้เขากินน้ำนี้เขาขอ
อันนี้ก็แนวจักตอกแนวเหลาตอก
อืม
ไม่ได้ได้แจ้งกินหมดเลย ข้าเขากินกิน
อืม
เฮ้ยหลวงตาเอามาเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังขวดน้ำแม่โขงขวดนี่ไหม ไม่พ่อเหลี่ยมสิเอาไหมพ่อเหลี่ยม เร็ว
ขวดหมู่บ้านเนี่ยเบิดแล้วบ่
จักแล้ว
ใส่บุญ
เบิดเหรอเหลือน้อยเดี๋ยวมันเนาะ
ตัวที่เบิดบ่เบิดผมบ่ถามหาแน่นอนซั่นไหม
นี่ไปถามอายุเห็นเมื่อกี้
ใบกบบ่
ใบกบ
อืมเพิ่นเอาใบกบพี่น้องเอาใบกบใบกบสายไหมมาเฮ็ดอันเป็นตัว
ไปบินบาตมีแต่คนอย่างเงินเงิน
ตัวอันเหลาตอกเนาะ
ไม่ได้จะไปแล้ว
อืม
ว่าสิพายายไปเบิ่งเงินเหรอมัน
ได้ครับ
ว่าสิบ่ได้มา
หืม
อืม
โอ้คือสอนหลายเที่ยหรอว่าฮ้อนหม้องคอมันก็ค่อยยกขึ้น
เข้าไปละ
ก็ยกแล้ว มันตามันตัวเด้
เอา